สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นพัดลมพกพาทุกคนนะครับของ Jisulife นะครับ ผมอ่ะตอนนี้เป็นรุ่นตัวเล็กหน่อยทุกคนตัวนี้เป็น Life ห้าเห็นไหมอ่านะครับก็กล่องหน้าตาคือหน้าตาของตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับกล่องมาแบบนี้เลย อันนี้คือซื้อจากร้าน Official เขาเลยนะอ่าครับจะมีฟังก์ชันบอกทางด้านนี้ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียด ห้า speed นะครับ อันนี้ Compact พกพาง่ายนะครับ Portable Design ใน Innovation Turbo Charge Airflow นะครับ up to สิบหก ชั่วโมง off battery นั่นเองนะครับ on off key อ่าเป็น on off key มีช่อง air อากาศออก ตัวนี้ทั้งอันนี้ด้านหลังช่องเข้า อันนี้ช่องชาร์จ Type C นะครับ แล้วก็จะมีอ๋อ นี่มี hole มีที่แขวนกับตัวหูเชือกนะครับ เป็นหูเชือก อ่า ด้านด้านนี้ก็จะเป็นนะครับ The World No หนึ่ง นะครับ Portable Fan อันนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดนิดนึงนะครับ ว่าเป็นอ่าแบรนด์นะครับ Jisulife นะครับ โมเดลจะเป็น เอฟ เอ สี่สอง นี่นะ โมเดลอยู่นี่นะครับ โมเดล เอฟ เอ สี่สอง Product Name นะครับ เป็น Handheld Fan Life ห้า Input ไฟเข้า ห้าโวลต์ สอง แอมป์ อ่าก็ชาร์จ น่าจะชาร์จเร็วอยู่นะครับ สอง แอมป์แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ สิบหกจุดหกห้า วัตต์ สามจุดเจ็ด โวลต์ ขนาดก็ปะขนาดก็ตามนี้นะครับ ประมาณนี้ไปแกะดูด้านในกัน ปุ๊บมาออกมาแล้วในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็จะมีสายนี่โอ้โหมีมีเชือกคล้องมาให้ด้วยเฮ้ยเป็นเหมือนเชือกนะแต่มันเป็นยางซิลิโคนนะครับ มองแล้วแต่ว่าพิมพ์มาเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเหมือนเชือกอ่ะแต่แต่ตัวจริงมันเป็นยางซิลิโคนเนี่ยนะครับเป็นยางเป็นยางซิลิโคนเออนี่เอาไว้ร้อยเชือกนะครับ มีสายชาร์จ Type C มาให้ สอง แอมป์สายสายค่อนข้างที่จะหนาหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น สอง แอมป์เพราะว่าแบบเยอะไงนะครับอ่ามาแล้วผมคือเขามีหลายสีนะเขามีหลายสีนะครับ แต่ว่าผมเอาเป็นสีนี้มาเป็นสีออกครีมครีมนะครับ ดูมินิมอลดีเป็นสีออกครีมครีมนะครับ นี่มีแบรนด์ตรงนี้ Jisu Portable Fan นะครับอ่ามีรูออกตรงนี้นี้ปุ่ม power นะครับ ตรงนี้มีตัวหนังสือบอกอยู่ Jisulife นะครับ Jisulife ด้านหลังอ่ะตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกว่ามีรูคล้องเชือกตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดอะไรบอก มีห้ามอะไรเรื่องของแบบมีตัวแดงๆนะแจ้งเตือนหน่อยว่าอย่าเอาอะไรใส่เข้าไปในนี้นะครับ ช่องชาร์จ ยู Type C อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องชาร์จ Type C อ่าเฮ้ยสวยดีนะ กระทัดรัดแล้วก็ดูมินิมอลดูดูมินิมอลดีมากเลยนะครับ ไม่มีหน้าจอ display อะไรบอกนะครับ ราคามันกำลังดีไงรุ่นนี้นะครับเออประมาณแค่แบบ สองร้อยกว่าบาท สามร้อยอะไรเงี้ยเออไม่แพงมากนะครับ ผมจะลองกดเปิดดูนะครับ กดทีนึงเปิดโหแค่เบอร์หนึ่งนี่ไม่มีเสียงเลยนะ แต่ลมออกมาดีดีเลยนะครับ รู้สึกได้เลยว่าลมออกมาดีนะครับ กดอีกทีนึงจะเป็นเบอร์สองพอกดทีนึงไฟจะกระพริบนะครับ อันนี้เบอร์สามอันนี้เบอร์สามแล้วอ่าต่อไปเบอร์สี่อ่าเบอร์สี่เนี่ยก็เริ่มมีเสียงหน่อยหนึ่งแล้วนะครับพัดลมพวกนี้มันมีเสียงอยู่แล้วล่ะทุกคนเพราะว่าโอ้โหมันมันแรงมันสูงมากเออผมเห็นมันเป็นช่องแบบนี้ไม่คิดว่าลมมันจะออกมาดีเหมือนกันนะเห็นมันมีแค่ช่องเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีที่บังตรงเนี้ยผมยังกลัวว่าลมจะออกน้อยเลยเออปรากฏว่าลมออกดีอยู่นะครับทุกคนนี่อันนี้น่าจะเบอร์ห้าแล้วมั้งเนี่ยเพราะเขาบอกว่ามีแค่ห้าเบอร์นะเออเสียงไม่ดังดีด้วยเพราะว่าด้านหลังนี้มันทำเป็นเหมือนแบบเออเรื่องเรื่องช่วยช่วยเรื่องรีดรีดเสียงดีเหมือนกันนะนะครับด้านหลังนี้ดังกว่าอีกอะด้านหน้านี้เงียบ อ่ากดอีกทีนึงหยุดอ่าแค่นี้เองใช้งานแค่นี้เองง่ายๆนะครับแล้วก็น้ำหนักก็ดูแบบหนักดีน้ำหนักดูหนักดีนะเพราะว่าแบตมันแบตเตอรี่มันเยอะนะครับก็อาจจะต้องแลกมาด้วยน้ำหนักหน่อยนะครับมีห้า ห้าเบอร์นะกำลังดีไม่ได้แรงเหมือนกับแบบพวกเทอร์โบอะไรขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าแรงใช้ได้นะครับหนึ่งเบอร์สามเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยไม่เสียงไม่ดังสี่เริ่มดังห้าดังแต่ว่าลมอ่ะมันออกไม่พุ่งออกออกไม่ได้เป็นแบบเคยใช้รุ่นที่มันเป็นแบบเหมือนลมมันเขาเรียกว่าลมลมมันค่อนข้างแคบอะนะครับอันนี้ลมมันกว้างกว่าเยอะเลยนะรู้สึกได้เลยนะครับ เออลมกว้าง ตัวลมหน้าลมมันกว้างกว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองชาร์จแบตดูเดี๋ยวผมจะลองเปิด test ดูนะว่าสมมติว่าเอาเบอร์ห้าเลยถ้าเปิดเบอร์ห้าเนี่ยได้ใช้ได้สักกี่ชั่วโมงนะทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิวคู่มือให้ดูกันนะครับในส่วนของตรงชุดภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมว่าคู่มือเขามีบอกอะไรบ้างนะครับอ่าอันนี้ก็จะบอกตำแหน่งต่างๆนะครับของตัวพัดลมนะอันนี้คำแนะนำก่อนใช้งานอะไรแบบนี้นะครับก็เขาจะมีบอกนิดหน่อยก็เช็คควรเช็คการชาร์จเช็คอะไรต่างๆเช็คสภาพอากาศอะไรแบบนี้นะครับไม่มีอะไรสำคัญเท่าไหร่นะสวิตช์เกียร์ shift นะครับกดแบบสั้นๆธรรมดานะครับเพื่อเปิดปิดแล้วก็มันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้านะครับแล้วมันก็จะ off เนี่ยพอ off เสร็จมันก็จะ loop ไปใหม่สามารถที่จะ long press ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ปุ่มไหนนะครับเออมันกดแช่ได้ทุกคนกดแช่นะครับเพื่อปิดนะครับบางทีมันอยู่ที่เกียร์สามเงี้ยเรากว่าจะกดไป off เนี่ยมันต้องกดสี่กดห้าแล้วถึงจะกด off ใช่ไหมมันกด long press ได้เลยนะครับเพื่อที่จะ shutdown นั่นเองนะครับอาทีนี้มาดูไฟสถานะของไฟกันนิดนึงนะเหมือนที่เราดูกันเมื่อกี้นี้นะครับว่าถ้าหากว่าไฟติดค้างนะครับตรงนี้ก็คือว่าชาร์จเต็มนะครับตรงนี้ไฟติดค้างไฟติดค้างก็คือชาร์จเต็มถ้าเกิดว่าไฟมีการกระพริบแบบช้าๆนะครับก็คือกำลังชาร์จอยู่นั่นเองนะครับกำลังชาร์จอยู่ถ้าหากว่าไฟติดแบบว่ากระพริบหนึ่งครั้งนะครับหมายถึงว่าเกียร์ shift ก็คือการเปลี่ยน speed เปลี่ยนเกียร์นั่นเองนะครับถ้าหากว่าทำงานแล้วไฟยังกระพริบอยู่นะหมายความว่าแบตเตอรี่เริ่มเริ่มต่ำแล้วเออเขาจะมีการแจ้งเตือนแบตเตอรี่ว่าเออแบตเตอรี่เริ่มต่ำแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้งานพัดลมแล้วไฟมันยังกระพริบอยู่ปกติแล้วไฟมันจะไม่กระพริบใช่ไหมนะครับต่อไปว่าถ้าเกิดว่าไฟกระพริบสามครั้งเวลาที่เราเปิดเครื่องกดสวิตช์แล้วไฟกระพริบสามครั้งแต่ว่าไม่ทำงานเนี่ยจะว่าแบตหมดทุกคนแบตหมดจนไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับก็บอกว่าก่อนจะทำความสะอาดนะครับจะต้องปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ตัวหน้ากากตัวหน้ากากกลมๆเนี่ยถอดไม่ได้นะเออแต่คือมันถอดตัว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 ฝาหน้าออกมาได้เลยนะครับเขาบอกว่าตัวแมสเนี่ยมันถอดไม่ได้แต่ว่าสามารถที่จะ top wipe เนี่ยเออสามารถที่จะทำความสะอาดตัว surface cover ได้นะครับก็ห้ามใช้น้ำหรือว่า อ่าพวกของเหลวทำความสะอาดต่างๆนะครับ มาทำความสะอาด to clean electronic part เออพวกมอเตอร์อะไรเนี่ยห้ามห้ามใช้นะครับ แล้วก็บอกว่าห้ามสัมผัสตัวอุปกรณ์ power supply อะไรต่างๆ ในขณะที่มือเปียกเนี่ยเขามีบอกว่าอันนี้ด้วยนะเนี่ยเออคู่มือการถอดแบตเตอรี่บอกว่าเขาบอกว่าก่อนทิ้งเนี่ยให้ถอดแบตเตอรี่ออกมาก่อนแล้วก็ แล้วก็ให้เอาแบตเตอรี่ไปกำจัดอย่างถูกวิธีนั่นเองนะครับ นี่เนี่ยเขาบอกว่านี่มันถอดได้นะ cover ด้านหน้านะครับ top cover เนี่ยนะครับแล้วก็ถอดแล้วก็เอาแบตเตอรี่ออก อันนี้ขั้นตอนในการถอดแบตเตอรี่ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าถอดเพื่อทำความสะอาดนะเอออันนี้อย่างเขาบอกว่าตอนที่ทำความสะอาดเนี่ยเขาบอกตัวแมสเนี่ยตัวหน้าไอตัวหน้ากลมๆตรงนี้มันคงถอดมันถอดไม่ได้ไงอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนี้คือเป็นคำแนะนำในเรื่องของการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับการใช้อย่างปลอดภัยอะไรต่างๆ แบบนี้เนี่ยก็มีคำแนะนำเยอะเลย ทุกคนประมาณ สิบสาม ข้อนะครับ ห้ามใช้ในอุณหภูมิร้อนห้ามให้ไม่ควรให้เด็กเล่นอะไรต่างๆ แบบนี้นะเออมันเป็นพื้นฐานน่ะห้ามใช้ในอุณหภูมิสูงกว่า หกสิบ องศา แล้วก็product ไม่ได้กันน้ำนะครับอ่าประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมันเป็นเรื่องของการใช้งานทั่วไป หากว่าเกิดเนี่ยถ้ามีควันมีควันออกมาให้หยุดใช้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้มาดู specification ตัวนะครับแบตเตอรี่เนี่ย สี่พันห้าร้อย ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้เขามีบอกอยู่ว่า charging time ตัวนี้นะครับ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะถ้าเกิดว่าผมถ้าเกิดชาร์จจากจากศูนย์เนี่ยเออชาร์จจากแบตหมดใกล้ๆจะหมดจริงๆอ่ะเออเขาบอกว่าประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ working time เนี่ย สี่จุดห้า ถึง สิบหก ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ความแตกต่างกันของของ speed ที่ใช้นั่นเองนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กรัมเนี่ยเออกำลังดีนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กรัม ขนาดก็มีขนาดอยู่เท่านี้ขนาดของเครื่องนะครับกำลังถือเลยว่ากำกำลังแบบกำลังดีนะเออกำลังดีอ่ะทั้งขนาดทั้งแรงลมอ่ะกำลังดี แล้วก็เสียงด้วยไม่ได้ดังมากนะครับโอเคหมดแล้วก็เป็นภาษาอื่นๆแล้วทางด้านหลังนะครับอ่ะไปลอง test พัดลมกันดูดีกว่าอ่าโอเคเดี๋ยวมาลอง test กันนะทุกคนตอนนี้ก็ผมจะเปิดเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าผมจะเปิดเป็น speed เกียร์ห้าไว้เลยนะทุกคนตอนนี้เวลาบ่ายสามยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวมาลองดูจะเปิดทิ้งเอาไว้นี่แหละว่ามันจะแบตหมดตอนกี่โมงนะครับโอเคนะครับทุกคนผมไปลอง test ทดสอบใช้งานมาแล้วเฮ้ยโอเคเลยนะทุกคนในเรื่องของการใช้งานนะครับระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยที่ผมเปิดทดสอบนะก็คือเปิดเบอร์ห้าเลยนะครับเปิดเกียร์ห้าเลยโอ้ใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะทุกคนแบบเปิดเบอร์ห้าเนี่ยทิ้งเอาไว้เลยนะครับผมเริ่มเปิดตั้งแต่ประมาณบ่ายสามยี่สิบประมาณบ่ายสามยี่สิบอ่ะทุกคนพอใกล้ๆทุ่มหนึ่งนะใกล้ๆทุ่มหนึ่งประมาณหกโมงห้าสิบกว่าๆหน่อยๆเนี่ยนะครับเริ่มกระพริบอ่าไฟเริ่มกระพริบเตือนแล้วนะครับไฟเริ่มกระพริบเตือนว่าแบตใกล้หมดนะครับแบตไปหมดเอาตอนทุ่มหนึ่งทุกคนทุ่มหนึ่งทุ่มสิบกว่าๆแจ้งเตือนตอนหกโมงตอนสิบแปดห้าสิบสามใช่ไหมแล้วก็แบตไปหมดเอาก็คือเครื่องดับเลยนี่ใช้ประมาณหนึ่งทุ่ม สิบสี่ นาทีหลังจากที่ไฟกระพริบแจ้งเตือนเนี่ยผมถ่ายเก็บไว้นะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่ประมาณได้เกือบสามชั่วโมงกว่าๆประมาณเกือบเกือบสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะครับน่าจะได้ถึงเกือบสี่น่าจะได้ถึงสี่ชั่วโมงแหละเพราะว่าก่อนที่ผม test เนี่ยผมก็เอาไปเปิดเล่นนู่นนี่นั่นอยู่พักหนึ่งเหมือนกันเปิด test ทดสอบนะตอนที่ชาร์จแบตเต็มแล้วอ่ะทดสอบนู่นนี่นั่นดูอีกทีหนึ่งนะครับก็โอ้โหใช้ได้ครับแล้วก็เลยลองชาร์จดูนะครับก็เลยเริ่มชาร์จดูตั้งแต่อ่าประมาณทุ่มสิบหกเหมือนกันนะเริ่มชาร์จตอนทุ่มสิบหกนะครับแบตไปเต็มเอาสี่ทุ่มสิบเก้านะแบตแบตไปเต็มเอาตอนสี่ทุ่มสิบเก้านะก็ใช้เวลาชาร์จจริงๆก็แค่ประมาณสามชั่วโมงอ่าประมาณสามชั่วโมงพอดีประมาณประมาณนั้นนะประมาณสามชั่วโมงหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับเออแต่ว่าผมใช้ตัวใช้แต่ถ้าใช้หัวชาร์จดีๆหน่อยนะทุกคนใช้หัวชาร์จแรงๆหน่อยผมว่ามันจะทำให้ชาร์จได้เร็วขึ้นนะเขาบอกว่าขั้นต่ำนะควรจะห้าโวลต์สองแอมป์นะครับตามที่สเปคคู่มือเขาบอกนะครับผมก็ใช้หัวชาร์จดีๆที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับคือนี่ตัวนี้สายคล้องมือมันเป็นซิลิโคนนะ แล้วมันก็เลยเหนียวหนืดมันล็อกกับข้อมือดีมากนะครับเวลาใส่เข้าไปตรงเนี้ยค่อยๆดันเข้าไปนะมันดันได้เอาเอาปลายเล็กเนี่ยค่อยๆดันดันดันเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวปลายมันจะโผล่มาอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็เอามาคล้องกับหัวฝั่งนี้นะครับเวลาใส่เข้ากับข้อมือแล้วล็อกแน่นล็อกอยู่กับข้อมือแน่นดีมากถ้าคือรับรองว่าไม่หลุดมืออ่ะเออเพราะพอเราปล่อยพัดลมเนี่ยไอ้สายเนี่ยล็อกกับข้อมืออยู่พอดีเลยทุกคนเออก็ทำมาดีนะเพราะมันมันเป็นซิลิโคนแล้วมันก็เหนียวมันก็เลยล็อกกับข้อมือปุ๊บสะบัดอะไรยังไงก็ไม่หล่นเออจับแล้วมันแบบเออสบายหายห่วงเรื่องว่ามันจะหล่นมันจะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พัดลมขนาดของพัดลมนะครับกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปถือเก็บสะดวกไม่เทอะทะหัวก็ประมาณแบนๆขนาดนี้เองนะใบพัดมันเล็กมอเตอร์มันเล็กนะครับแต่ว่าให้ความแรงที่กำลังดีไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบเบาเกินไปนะครับเสียงก็ไม่ได้ดังมากเหมือนเจ็ตพัดลมแรงสูงอ่ะเพราะว่าเบอร์ห้าเขาเนี่ยด้วยความที่มันเป็นแบบนี้แล้วก็ด้านหลังออกมารีดมันน่าจะรีดเสียงรีดลมให้สักระดับหนึ่งแล้วล่ะทำแบบนี้ออกมาเนี่ยกับที่เคยใช้พวกเจ็ตแรงๆอ่ะแต่ว่าลมแรงดีแล้วก็ลมออกกว้างดีนะลมเขาจะออกกว้างดีไม่ได้พุ่งมาเป็นลมตรงๆนะครับลมออกกว้างดีก็คือความแรงอาจจะไม่ได้แรงแบบโหเหมือนพัดลมเจ็ตอะไรแบบนั้นนะแต่ว่าถามว่ามันก็แรงกว่าพัดลมแบบ rate อันละแบบร้อยกว่าบาทอะไรอย่างนั้นนะเออแล้ว rate ราคาตัวนี้มันกำลังดีนะครับนะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับพัดลมตัวนี้นะครับ Jisulife นะครับผมมีหลายสีด้วยนะครับ rate แบบสามร้อยกว่าบาทอ่ะแต่ถ้าหักโค้ดส่วนลดคูปองอะไรต่างๆในช่วงแคมเปญ mid month payday วันเล็กเบิ้ลอะไรแบบนี้ก็รับรองว่า <laughs> ผมว่าเปิดบางคนซื้อได้ใน rate ราคาแบบสองร้อยกว่าบาทอ่าผมว่านะเพราะว่าบางทีโค้ดลดนะมันลดได้เยอะเลยทีเดียวนะครับคุ้มอยู่นะครับโอเคได้แบรนด์ดีมอเตอร์ดีแบตเตอรี่อึดมากๆนะครับเสียงไม่ดังมากคลายร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ไซส์ขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังดีจิ๋วๆดีนะครับข้อมือตัวซิลิโคนรัดข้อมือนี่แน่นหนึบดีมากครับล็อกกับข้อมือดีทีเดียวเลยนะครับประมาณนี้นะใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ